ใช่ป่ะโยเลโท
ใช่ใช่ที่นี่แหละ
ใช่ไหม
วันนี้จัดที่นี่ไงเต้ยลายพรางวันเกิดอ่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่ วันนี้มากันกี่คนครับ
โอ้ยน่าจะมากันเยอะอะ
เยอะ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 
เพราะวันเกิดเพื่อนพี่อะ
งั้นถ้ามากันเยอะต่อโต๊ะเลยไหมครับพี่
ต่อไหม
ต่อดิโหมาเยอะอ่ะต่อโต๊ะต่อโต๊ะ
เออต่อต่อต่อโต๊ะน้อง
สำหรับลูกค้า วี ไอ พี วันนี้นะครับวันเกิดนะครับทางร้านเรานะมีโปรโมชั่นวันเกิดนะครับวันเกิดนี่มีแถมของแถมเยอะเชิญด้านในเลยครับพี่เชิญด้านในเลยครับ
เออไปไปไปเพื่อนไป แต่ร้านนี้บรรยากาศดีนะ
ดีดีนะมาเที่ยวกัน
โล่งโล่งดิ
โล่งเฮ้ยนานแล้วยังไม่มากันเลยว่ะ
อืม ใช่
เฮ้ยแต่ว่าร้านนี้บรรยากาศดีนะแต่ว่าแต่ว่าทำต่อโต๊ะแปลกๆป่ะวะ
นั่นน่ะดิ ก็เราไปบอกให้มันให้มันต่อโต๊ะอ่ะ
พาลำบากด้วยไม่ต่อก็ดีอยู่แล้วบอกว่าต่อโต๊ะแดกลำบากเลยนี่
อืม ไม่น่าเลย
เอา สั่งสั่งมา
พี่ครับแก้วมาแล้วครับ
อือหือขอบใจมากน้อง
น้องน้อง
ครับ
ที่หลังไม่ต้องต่อดีกว่านะถ้าต่อแบบเนี้ย
ใช่
วี ไอ พี ครับพี่
แดกลำบากด้วยแดกลำบากด้วย
อืม
ว้าย